จากคุณ เอ็ม เอ็ม อะค่ะ เราจะเห็นได้ว่ายิ่งมี debt เพิ่มมาอ่ะเราก็ไม่ว่าเราจะกู้มากกู้น้อย อันนี้พูดในเชิง cost require return นะ ไม่ว่าเราจะกู้มากกู้น้อย คือ อาร์ ดี ก็จะเท่าเดิมตามตามโจทย์ ส่วน อาร์ เอส อ่ะเราจะเห็นได้ว่ายิ่ง ถ้าเรากู้มากขึ้นมากขึ้น require return on equity จะเพิ่มมากขึ้น อันนี้มาจากคุณ เอ็ม เอ็ม proposition ทู ทึบสุดท้าย ดับเบิลยู เอ ซี ซี อ่ะก็จะคงที่อ่ะประมาณนี้คือตัวนี้ อันนี้ที่ถูกต้องตามตัวทฤษฎีที่เหมือน น่าจะมีแบบอย่างเงี้ยตามหลักการพวกเนี้ยอยู่ใน multiple choice เขาอาจจะถามว่าเออตามนี้คือ statement ไหนถูก statement ไหนผิด ทฤษฎีนี้บอกถ้าเป็น เอ็ม เอ็ม proposition หนึ่ง ยิ่งกู้มากอะไรเกิดขึ้น ยิ่งกู้มาก คุณ shareholder ยิ่งเสี่ยงมาก เพราะเขาเป็น residual ดังนั้นเขาก็จะ require return สูงขึ้นตาม debt ตาม debt ที่เพิ่มมากขึ้น แต่สุดท้ายแล้วด้วยการที่ require return สูงก็จริง แต่ว่า cost of debt อ่ะมันก็ถูกถัวกันแล้วมันก็เลย offset ทำให้ตัว ดับเบิลยู เอ ซี ซี เนี่ยยังเท่าเดิม แล้วก็เลยส่งผลให้ตัวมูลค่าของ firm อะค่ะ ไม่ว่าจะกู้มากกู้น้อยเนี่ย จะเท่ากัน อืม ตามหลักนี่เลย เนี่ย แบบนี้เลย สรุปของคุณ เอ็ม เอ็ม proposition เอ้ย ไม่ใช่ เอ็ม เอ็ม proposition เอ็ม เอ็ม without corporate tax มันก็คือเราจะได้ออกมาแบบนี้เลย ดังนั้น อันนี้แหละที่พี่บอกว่า สรุปตามทฤษฎีนี้ก็คือตัว implication เราจะเห็นได้ว่ายิ่งเรามี debt มากขึ้นใน capital structure มันจะทำให้ความเสี่ยงที่ไปสู่คุณผู้ถือหุ้นน่ะยิ่งมากขึ้น ตรงนี้ก็เลยส่งผลให้ cost of equity เนี่ยเพิ่มขึ้น ก็คือ อาร์ เอส ยู เอ่อ อาร์ เอส แอล ก็จะสูงขึ้นมากกว่า อาร์ เอส ยู อันนี้คือ implication อันแรก จากนั้นเราก็บอกว่าตัวที่เราจะเห็นคือ ดับเบิลยู เอ ซี ซี แต่สุดท้ายอะค่ะ คือ อาร์ เอส แอล เพิ่มขึ้นก็จริง แต่เราก็ได้ cost of debt ที่ถูกมาช่วยเฉลี่ยทำให้ตัว ดับเบิลยู เอ ซี ซี เนี่ยมันยังเท่าเดิม ก็คือ ดับเบิลยู เอ ซี ซี ก็จะเท่ากับ cost of equity ถ้า firm ไม่ได้ใช้ debt ที่เป็นแบบนี้เพราะว่าการใช้ debt เนี่ยมันไม่ได้มี tax shield benefit ในที่นี้เรา assume ว่าไม่มี corporate tax ดังนั้นน่ะเวลาที่เราคือเวลา firm ไปกู้ก็ต้องจ่ายดอกเบี้ย shareholder ไปกู้เองเขาก็จ่ายดอกเบี้ย ซึ่งมันเท่ากัน ดังนั้นมันไม่มีประโยชน์ในการกู้หรือก็คือไม่ได้ต่างกันเลย เหมือนแบบที่ตอนแรกพี่โชว์ให้ดู มันก็เลย offset หมดเลย ดังนั้นแล้ว มันก็เลยทำให้ WACC เนี่ยเท่ากัน อืม งั้นก็สรุป in conclusion สรุปเลยยิ่งเรามี debt มากขึ้น ก็จะไม่ได้ไปเพิ่มมูลค่าของ firm เพราะฉะนั้นแล้วอันไหนลองคิดในใจ optimal capital structure ถ้าเหมือนแบบถ้าเราถ้า firm เราอยู่ในโลกของคุณ เอ็ม เอ็ม คือ perfect capital market ที่ shareholder สามารถที่จะทำ homemade leverage ได้กู้ได้เองทุกอย่างเหมือนกับที่ firm ทำ ดังนั้นการกู้ก็จะไม่ได้เพิ่มมูลค่าให้กับ firm เนี่ยที่ย้อนกลับไปไหมมาตอบคำถามเหมือนเวลาตอบคำถามดูตรงนี้ค่ะ อืมเนี่ย debt กับ equity มันจะต้องไปเท่าไหร่ ตามหลักคุณ เอ็ม เอ็ม บอกว่าไม่ คือ cost of debt ถูกกว่า cost of equity ก็จริง แต่การมี debt เพิ่มมากขึ้น มันก็จะทำให้คนนี้สูงขึ้น อันนี้มาถัวสุดท้าย offset WACC เท่าเดิม มูลค่าของ firm ก็เท่าเดิม เพราะฉะนั้นจะกู้มากกู้น้อยไม่ได้ส่งผลต่อ firm ดังนั้นแล้วอะไม่ต้องคิดมาก optimal capital structure คือจะเป็นอะไรเลยก็ได้ก็เนี่ย ก็คือ any ดี เอส ได้เลย เพราะไม่มี ไม่ต้องสนใจ เหมือนอารมณ์ประมาณว่า ไม่ต้องสนใจเกี่ยวกับ capital structure ถ้าเราอยากจะ maximize มูลค่าของ firm เราควรไปดูที่ debt เออเราควรไปดูที่การลงทุนหรือว่าการผลิต cash flow จาก asset มากกว่า อันนี้คือคุณ เอ็ม เอ็ม proposition หนึ่งอ่ะ ต่อไปเราจะ move ไปที่ theory ที่ สอง แล้วนะ ซึ่งก็คือเหมือนกับเราจะดูซิว่า เอ๊ะ แล้วในชีวิตจริงอะ่ะ มันใช่แบบนั้นไหม ในชีวิตจริงไม่ใช่ นี่ไง fact ใน reality คือในชีวิตจริงอะ firm มีการจ่าย corporate tax เพราะฉะนั้น theory ถัดไปเราจะ relax หรือก็คือเราจะปลด assumption ที่บอกว่า no corporate tax ออก แล้วเราจะดูซิว่าถ้าพอมี corporate tax เข้ามาปุ๊บ การกู้เนี่ยมันจะยังมีผลเหมือนกับอันเดิมไหม ก็เลยเป็นไปสู่นำไปสู่ theory อันที่สอง ซึ่งก็คือ เอ็ม เอ็ม คนเดิม แต่ในที่นี้เรา allow ให้มี corporate tax เข้ามา ตัวย่อของ corporate tax เป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ ก็คือตัว T หรือบางที เดี๋ยวมันจะมี tax เพิ่ม อ่า บางทีก็คือ ที ซี ที ซี ก็คือ corporate tax rate หรือ T ธรรมดาก็ได้นะที่นี้อันเดียวกัน ตัวนี้ assumption ยังเหมือนเดิม แต่แค่ว่าเรามีการ pay corporate tax rate เข้ามาเพิ่มขึ้น อ่ะไปไปดูว่าสรุปยังไง